เดี๋ยวนะคะ ยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่มู่นเม่นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถในรุ่น ตัว สี่ ประตู แอล ดี เอ ในรุ่นของตัวเตี้ยนะคะ อย่างตัวตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่รีวิวไปเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะคะ ว่าถ้าเกิดว่ารถแต่งเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่า มาแล้วเจ้าเก่าค่ะประจำสวัสดีค่ะช่างต้อม เดี๋ยววันนี้นะคะก็เดี๋ยวรอคนเข้ามาดูนิดนึงเนาะ ระหว่างที่ รอคนเข้ามาชม นะคะ เดี๋ยวรอสักสักหน่อยหนึ่ง ช่วงเที่ยงคงจะพักทานข้าวกันนะตอนนี้นะคะ เราก็มาพูดคุยกันก่อนช่างต้อมเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมคะ อ่ะนะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวรถในรุ่นแคป สี่ประตูตัว แอล ดี เอ นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นในรุ่นของตัวเตี้ยนะคะ ก่อนที่จะมารีวิวขอเช็คสัญญาณนิดนึง เอาช่างต้อมหายไปไหนแล้ววะ สัญญาณไม่ดีไหมเนี่ย เอ่อ อันนี้คือสัญญาณมันกระตรงกระตุกหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเอ่ย ไม่กระตุกนะ ถ้ายังไงไหนไหนไหนลองกดทักมาหน่อยนะคะ เหมือนหายไปเลยอะเหมือนคนดูหายไปอีกแล้ว เมื่อกี้มีคนดูเข้ามาแล้วก็คนดูก็หายไปอีกแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะนะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ รอสักนิดนึงเนาะ รอคนดูเข้ามาสัก ขอดูสองคน ยังดูอยู่ครับ อ่า สัญญาณไม่หายใช่ไหมคะ เสียงชัดใช่ไหมคะ ได้ยินชัดเจนกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อันนี้นะคะ รถของลูกค้าของของเม่นนะคะ ที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ ก็คือเราทำการเหมือนเดิม ขออนุญาตลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวขอรีวิวรถนิดนึง เพราะว่า อ่าแต่งรุ่นนี้คือแบบใส่ซิ่งเลยอะหน้าเชิดเชิดอย่างนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกกันกันว่าอะไรรุ่นเอ่อที่แต่งแบบเนี้ย คือน่าจะเชิดเชิดหน่อย โหลดเตี้ยๆนิดนึงนะคะ ก็ขออนุญาตน้องจีแล้ว เดี๋ยวจะไลฟ์สด รีวิวรถเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำความสะอาดรถล้างรถ แล้วก็ทำความสะอาดห้องโดยสารนะคะ เราจะไม่รีวิวแล้วเรา เดี๋ยวรถที่จะรีวิวเนี้ยก็อาจจะดูแบบ ยังไม่ได้ดึงซีลแรปออกอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ว่ากันเนอะอันนี้คือรีวิวในการจัดส่งให้ดูนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวรถกันเลย นี่อ่ะ รอ รอคนเข้ามาชมร้อนจังเลยเนาะแดดเปรี้ยงๆแบบนี้นี่ไฟ นี่นะคะ รถรุ่นนี้นะคะ รุ่น สี่ ประตู แอล ดี เอ นะคะ จะเป็นในเกรดรุ่นของตัว แอล ดี เอ ในรุ่นของตัวเตี้ยนะคะ วันนี้นะคะลูกค้านะคะ ก็แต่งแบบนี้ เดี๋ยวรายละเอียดมามาพูดให้ฟังนะคะ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ ก็วันนี้แต่งตามสเปคลูกค้าเลย เดี๋ยวให้ดูรอบๆรถก่อนระหว่างที่ รอลูกค้าแฟนเพจเข้ามานะคะ สงสัยพักเที่ยงทานข้าวกันหมด สวัสดีลูกค้าแฟนเพจที่เข้ามาชมใหม่นะคะ อ่ะ นี่สวยจริงๆอะเวลาแบบ สีเงิน ก็รถรุ่นนี้นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูโดยรอบๆก่อน อ่า หนึ่งรอบ รถรุ่นนี้จะออกทรงแบบหน้าเชิดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะโหลดอยู่ที่หน้าสองนิ้วแล้วก็หลังห้านิ้ว โหลดแบบโหดมากนะคะ แต่การโหลดหลังห้านิ้วอันนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าพี่เม่นนะคะได้ใส่ เขาเรียกว่าอะไรอะแก้เพลายันไว้ให้แล้ว การแก้เพลายันก็คือเราก็จะตัดปัญหาในเรื่องของเพลายัน เพลาหลุดอะไรอย่างนี้นะ อ่ะเดี๋ยวดู ด้านนี้นะคะ นี่ อ่ะ วันนี้นะคะ เราแต่งรถให้กับน้องจีนะคะ จะเป็นล้อแม็ก เข้ามาดูตรงนี้ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นล้อแม็ก ล้อแม็ก N ห้า อาร์ เอส นะคะ ขนาดยาง ขนาดยางจะอยู่ที่ สองสี่ห้าทับห้าห้า นะคะ แล้วก็ สองเจ็ดห้า ทับสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ รุ่นนี้นะคะเราใช้ยางซูมแม็กลาย สองสี่ศูนย์ นะคะ อืม โหลดหน้า สอง นิ้ว แล้วก็หลัง ห้า นิ้ว ตัวนี้ใส่เพลายันมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาจัดทรงออกมาแล้วหน้าก็จะเชิดประมาณนี้เลย เชิดเชิดนิดนึง แต่ก็สวยนะคะ อันนี้คือ คือสำหรับแบบ สายซิ่งที่แท้ทรูนะคะ คือต้องอย่างนี้เลย นี่นะคะ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือ อันนี้คือลูกค้าเป็นคน request ในการแต่งทั้งหมดนะจ๊ะ ไม่ติดฟิล์มนะคะ แล้วก็ไม่ติดกระบะ liner ใดๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าแบบอย่างของในโปรโมชั่นของพี่เม่นเนี่ย เราก็ติดตั้งอุปกรณ์ทุกอย่างให้แล้วเสร็จสรรพนะคะ เดี๋ยวตัวนี้รถ รอสั่งล้างสปานะคะ เดี๋ยวทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ รถรุ่นนี้นะคะคือรถ แคป โฟร์ แอล ดี เอ นะคะ หรือที่เรียกรุ่นหรือว่า สี่ ประตูตัว แอล ดี เอ นะคะ รุ่นนี้จะเป็นในรุ่นของตัวเตี้ยนะคะ ราคาซื้อสดก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะ แต่ถ้าราคาในโปรโมชั่นแบบนี้นะคะ วันนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินรับรถอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เราจะส่งค่างวดเนี่ยค่ะ อยู่ เจ็ด ปีนะคะ เจ็ด ปีต่อเดือน เดือนละ หนึ่งหมื่นหกพันหก หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งหมื่นหกร้อย นะคะ ไม่ใช่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ค่างวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย นะคะ นี่นะคะ อ่ะ แล้วก็ในโปรโมชั่นอันนี้เราแต่งของแถมให้ครบถ้วนทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่อันนี้ ลูกค้าของพี่เมนนะคะ request ว่าไม่เอาฟิล์ม ไม่ติดกระบะ liner เพราะว่า มันบ่งบอกให้รู้ว่าแบบว่าเป็น สายซิ่งที่แท้ true จริงๆเลยนะคะ แต่งหน้าเชิดๆอย่างนี้แบบท้ายจมๆอย่างนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คือเราอ่ะไม่รู้ภาษารถซิ่งหรอกนะ แต่ว่าก็ก็ดูตามรูปรถอ่ะ คือมันก็ lean นะคะ เพราะว่า เจ้าของรถคนเดิมเนี้ยเขา เป็นสายซิ่งเลย แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ กระบะอีซูซุตัวจริง อันนี้คันที่สองของบ้านแล้วนะคะ คันแรกก็จะเป็นตัวแคป โอ้ คันแรกคือแบบแต่งจัดเต็มมาก เสียดาย น้อง น้องอยากได้คันใหม่ก็เพิ่มมาหนึ่งคันนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวัสดีแฟนเพจที่เข้ามาชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวเผื่อใครไม่ทันนะคะเดี๋ยวเราทวนราคากันอีกสักนิดนึงนะ นี่อ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้ปึ๊บ อ่ะ ราคาซื้อสดจะอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะคะส่วนในราคาโปรโมชั่นของแถมจัดเต็มขนาดนี้นะคะอันนี้คือ จะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะแล้วก็จะส่งค่างวดเจ็ดปี เดือนละ หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบสาม บาทเท่านั้นเองนะคะ ก็จะได้ คันนี้เรียกว่ารถใช้งานไม่ได้นะคะอันนี้เรียกว่ารถ รถของครอบครัวแล้วกันเนาะเพราะว่ามันสวยมากสวย นี่ ตัวนี้ของแถมประกันใดๆครบหมดทุกอย่างนะคะ พี่เม่นรับประกันในเรื่องของ ล้อแม็กให้ด้วยนะคะนี่ อ่ะ ก็ ประมาณนี้เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาน้องเนี่ยไปอาบน้ำอาบท่าก็คือไปล้างสปาแล้วก็ทำความสะอาดในห้องโดยสารเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมารับรถในวันพรุ่งนี้นะคะ แซว <laughs> มีแซว อืม โอเค เฉียบ สวัสดีค่ะ อ่ะนะอ่ะตามนี้นะคะ ห้องโดยสารยังจะรกรุงรังอยู่นิดนึงนะคะ อ่ะ อุ้ยร้อนมากๆแดดวันนี้แดดดีดีอ่ะ แบบนี้แบบนี้เหรอแบบนี้ดีกว่านะ แบบนี้อ่ะเอาละค่ะสำหรับใครนะคะที่ สนใจในโปรโมชั่นแบบนี้หรือรุ่นรถแบบนี้นะคะก็ทัก เพจ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะสอบถามพูดคุยรายละเอียดกันได้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้นะคะถ้าเป็นรถในรุ่นของตัวเตี้ยทุกเกรดรุ่นเลยเราสามารถรับรถได้เลยนะคะไม่รอนานนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ จบตามโปรโมชั่นจริงๆแต่มีเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่าเราพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันให้ชัดเจนก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยกันทั้งคู่นะคะก็คือจบตัวเลขนี้ถ้าพี่เม่นบอกจบตัวเลขนี้คือจบตัวเลขนี้จริงๆค่ะนี่นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะอยู่ที่เงื่อนไขของลูกค้านะคะว่าจะ เข้าเงื่อนไขกับไฟแนนซ์หรือเปล่าแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าใครซื้อสดนะคะของแถมก็แบบนี้เลยจุกๆกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย